ติดตามกับช่วงต่อไปของเรานะฮะช่วงนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าจะมานั่งฟังเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ต้องลุกขึ้นเต้นด้วยนะครับกับไม่ลองไม่รู้ไอซ์ ศรัณยู featuring noona
ดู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 เธอน่ารักใคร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 เขาก็รู้ดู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 เธอเจ้าชู้ใคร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 เขาก็รู้
คนก็ชอบก็ไปน้องจะเล่าเชื่อนะเธอ แล้วก็เชื่อทางเขา เธอเปล่าเป๊ะ
จริงไหมเธอพูดจะให้ทั้งใจ
เชื่อเธอเซอร์ไพรส์ เธอก็ลองให้รู้เฮ้
เปีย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 
ลองทุกคุณจะลองทุกคุณจะลองลองรักดู
เปีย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 
รู้เธอจะได้รู้
เปีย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 
ลองทุกคุณจะลองทุกคุณจะลองลองรักดู
เปีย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 
ถ้าเธอไม่ลองก็ไม่รู้
ดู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 เธอน่ารักใคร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 เขาก็รู้ดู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 เธอเจ้าชู้ใคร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 เขาก็รู้
จะลอง พี่ไม่มัวกับความรัก คงมาลองให้รู้เฮ้
ลองนะ
พี่ไม่มัวกับความรัก คงมาลองให้รู้เฮ้ ลองที่คุณจะลองที่คุณจะลองลองรักดู รู้เธอจะได้รู้ ลองที่คุณจะลองที่คุณจะลองลองรักดู ถ้าเธอไม่ลองก็ไม่รู้
ชอบมากขอเสียงต้อนรับน้องnoona ถามเลยถามเลยเพลงนี้เห็นบอกว่าจุดเริ่มต้นคุณเป็นคนคิดอีกแล้ว
ครับผม โอ้โห
มันยังไง
มันก็ไม่ถึงเอาเอาจุดเริ่มต้นก่อนไหม
ครับ
เออสารภาพตะเกียร้องผิด
ไม่แต่ที่จะผิดแล้วเป็นไงมันยังไม่เล่า
ไม่ต้องบอกว่าคนเนี้ยเขานางเอกตัวจริงเขาเขารู้แล้วแหละว่าเราผิดแต่เขาช่างมันเถอะ
ไม่หรอกนี่ต้องบอกว่าเป็นเกียรติของเราที่ได้ฟังการโชว์สด
ครับ
ครับผม
น่าจะเป็นครั้งแรกๆของพวก่เขาเลย
ใช
ครับผมต้องบอกว่าเพลงนี้ตอนแรกที่เราทำเนี่ยเราเราคิดก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยเราเราชอบเพลงอยู่เพลงหนึ่งมากเป็นอ่าเป็นเพลงที่แบบมีสไตล์เป็น
ครับผม เออ ครับผม
Indian music
อ๋อมันออกแขกๆหน่อย
แล้วเราก็เลยแบบเออเราเราเราอยากทำแบบนี้มากเลยพอดีเออทางพี่เปียกนะก็ทำดนตรีมาแล้วก็พอทำดนตรีมาโหถูกใจเรามากก็เลยมีพี่ต่อแสงคมมาช่วยเขียนเนื้อให้ทีนี้การเฟ้นหาคนที่จะมา
ครับ
featuring กับเราเนี่ยโหตอนแรกคิดหลายคนมากจะเป็นใครจะเป็นใครเราก็เอ๊ะแบบยังไงดียังไงดีเราไปดูหนังเรื่องหนึ่ง
ครับ
แล้วเราชอบประโยคนี้ของผู้หญิงคนนี้มาก
ว่า
พอเหอะไม่สงสารฉันหรอ
มันโดนมันโดน
ไม่ไอ้นั่นไม่โดนไอ้ตอนโดนอะสะพานโค้ง ก็เลยแบบโอ้โหคนนี้แน่นอนน้องหนูนาแล้วไม่ผิดหวังเลยเป็นคนที่พี่สารภาพตรงๆตั้งแต่พี่ถ่ายมิวสิกวิดีโอมาช่วงที่พี่ถ่ายกับนางเอกเนี่ยมันจะเป็น
อ่า
ค่ะ
ช่วงที่พี่ได้ผ่อนคลายพี่ก็เต้นเบาๆแต่เต้นเพลงตรงพี่โอ้โหตับแทบแตก
โอเค
คือว่าใส่กันยับ
โอ้โหเต้นเก่ง
ไม่ใช่ด้วยความที่เราเราได้ข่าวมาว่าพี่ไอเป็นคนที่เต้นแรงมากกลับบ้านซ้อมทุกคืนเลยค่ะใช่
เออเออ คือเราก็พยายามอยากจะให้มันดีเท่ากับที่ไอเขาเต้นอ่า
ใช่อยากให้เท่าอยากให้เท่า
สุดท้ายก็คือตกลงกันว่าประมาณนี้โอเค
ครับผม
นะฮะ
แต่ก็ได้โอ้
แต่พอเอาจริง
โอ้โหเต็ม
ไม่แต่ภาพที่ออกมาเนี่ยก็สวยแล้วก็มันมากคือเต้นได้ดีทั้งคู่ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองเลย
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้ทั้งไอซ์ทั้งหนูนาเนี่ยพักหายใจหายคอก่อนละกันนะครับผมส่วนตอนนี้นะครับหนึ่ง
ครับผม
เอ็ม วี นะครับจากคุณรัฐนะครับโอสถานุเคราะห์นะครับ featuring กับพี่เสกโลโซนะครับเพลงสู้ต่อไปครับ
ชมกันเลยครับผม
ใครใครร้องเพลงของของไอซ์ได้บ้าง เคยหนีแม่มาหน้าไมค์หรือเปล่า เอาอีกแล้วเร็วแล้ว